สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา แนะนำอุปกรณ์นะครับเป็น ตัว MIDI ตัวนี้นะครับที่เอาไว้ใช้ สำหรับ Control เจ้าตัวนี้นะครับ nu-x mighty air นะครับก่อนอื่นที่เราจะทำการ Connect เจ้า MIDI ตัวนี้นะครับ m-vave chocolate นะครับเขาจะมี QR code อยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ MIDI Control นั่นเอง นะครับตัวนี้ก็หาซื้อได้ในราคาต่ำกว่าพัน นะครับแล้วแต่ว่าใครจะไปเจอแบบไหน แล้วแต่ว่าใครจะไปเจอช่วงไหนที่เขาลดราคานะครับแบบคือแบบเดียวกันขอโทษนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะไปเจอช่วงไหนที่เขาลดราคาจาก ช้อปปิ้งออนไลน์อันไหนนะครับอันนี้ผมก็ได้มา1ตัวนะครับวิธีการก็คือตั้งแต่แรกนะครับก็ต้อง ใช้ นะครับแอปที่ชื่อว่า CubeSuite นะครับ ตัวนี้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิด นะครับอุปกรณ์ จากนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังหาอุปกรณ์ตัวนี้ไม่เจอนะครับเขาจะชื่อว่า Food Control จากนั้นก็จะนะครับให้เราเข้าไปหา นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ ตอนนี้เขากำลังหาอยู่นะครับ สักครู่นะครับ เจอแล้วนะครับอันนี้ Food Control Connect เลยนะครับนี่คือการใช้ครั้งแรกนะครับจับคู่นะครับ โอเค Connect แล้วนะครับ เมื่อไรก็ตามที่ Connect แล้วนะครับไฟข้างหน้าจอ นะครับจากที่กระพริบเมื่อกี้กระพริบนะครับ เดี๋ยวลองปิดให้ดูอีกครั้งนะครับเวลา Connect ปิดนะครับแล้วเปิดใหม่ ไฟจะกระพริบนะครับแบบนี้ นะครับเชื่อมต่อแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ CubeSuite นะครับสแกนหาอุปกรณ์นะครับเมื่อกี้ที่เป็นสีแดงตอนนี้จะเป็นสีเขียวแล้วนะครับก็คลิกเข้าไป นะครับที่ผมใช้นั้นนะครับจะเป็น Custom Control นะครับมีให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะครับแต่ที่ผมใช้ก็คือจะเป็น Custom Control นะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็นะครับในเรื่องของ Control แต่ละปุ่ม นะครับผมจะตั้งไว้เป็น MIDI CC4 อันหนึ่งนะครับเป็น A Foot Switch B ผมจะตั้งไว้ MIDI CC5 นะครับ ก็จะเรียงไปนะครับ Foot Switch C เป็น MIDI CC6 นะครับ Foot Switch D ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น MIDI ที่เป็น CC7 นะครับ ใครที่ขี้เกียจไปตั้ง MIDI ใหม่ก็ตั้งตามผมได้เลยนะครับ ทีนี้หลังจากตั้งแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เรียบร้อยจะเป็นคำสั่ง MIDI ที่นะครับ เราสามารถที่จะสั่งเจ้า Groove Suit ตัวนี้ได้เจ้า nu-x ตัวนี้ได้นะครับ นะครับ เมื่อกี้ก็เป็น CC4 CC5 CC6 และ CC7 นะครับ เวลาที่เขาไป Control นะครับ ให้เราไปหาแอปที่ชื่อ Mightier นะครับ สีฟ้าๆนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Mightier Amp นะครับ ตอนนี้ยังไม่ Connect ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดนะครับ ปิดอีกครั้งหนึ่ง ผมจะเปิด เจ้าตัวเครื่องนะครับ nu-x mighty air ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ หลังจากนั้น ก็ ให้นะครับเครื่องเขา หา นะครับตัวของอุปกรณ์นี่นะครับจับคู่กับ Mighty Air เรียบร้อยนะครับ จับคู่แล้วเรียบร้อย ทีนี้เสร็จปุ๊บในตัวเครื่องของเขานะครับ เขาต้องการต่อนะครับ ต้องการต่อเพื่อจะให้ตัวเครื่องของ Mighty Amp นะครับ Mighty Amp ต่อเข้ากับเว็บนี้นะครับ Mightier Amp นะครับ เว็บนี้เท่าแอปนี้เท่านั้นนะครับ Mightier Amp เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างโอเคนะครับ สามารถที่จะนะครับกดแล้วก็เปลี่ยนแพดตรงนี้นะครับที่เครื่องได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไง กับตัวสวิตช์นะครับให้ใช้งานแล้วก็สามารถที่จะสั่งได้ ตอนนี้ยังสั่งไม่ได้นะครับ กดไปปุ๊บยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะครับ ทำยังไงกับมันนะครับ เข้าไปที่ setting เราต้องการจะให้นะครับตอนนี้มัน connect เรียบร้อยแล้วกับตัวเครื่องนะครับ เราต้องการจะให้นะครับm-vave chocolate ของเรานะครับ synchronize แล้วก็เป็น MIDI กับตัว Mighty Amp นะครับ เราก็กดไปที่ครับ Remote Control นะครับ แล้วเราก็ ปิดนะครับ m-vave chocolate 1 ครั้งเพื่อจะให้เขา หานะครับบลูทูธจากในตัวแอปของเขานะครับ ปิดบลูทูธ นะครับ1ครั้ง นะครับแล้วก็เปิดออกมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ไฟกระพริบนะครับแล้วสแกนหาเห็นไหมครับเจอแล้ว Foot Control คลิกไปที่เขา1ครั้ง นะครับ เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย นะครับในการเชื่อมต่อนะครับเราต้องการจะเซตนะครับช่องที่เราต้องการจะให้เป็นเห็นไหมครับ CC4 CC5 CC6 CC7 ที่ผมนะครับคลิกเข้าไปที่ผมเซตไว้แล้วนะครับในเครื่องก็คือมาจากแอป CubeSuite เมื่อกี้ที่นะครับผมตั้งโค้ดไว้ นะครับเรียบร้อยใน4ช่อง อ๋อ Foot Control หลุดนะครับ กลับมาแล้วนะครับ โอเคนะครับใน4ช่อง ช่องนี้จะเป็นอันที่1นะครับ C 40กลับมาที่หน้าของแอม นะครับกดไปที่ Editor นะครับหน้าแอมก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับจากที่เราเคยใช้นะครับนิ้วที่ เรากดนะครับทีนี้เราก็จะสามารถใช้ นะครับตัวของ Switch MIDI Control ของเรานะครับเพื่อจะ กด มันได้แล้วนะครับ อันนี้มาดูกันนะครับว่าตอนที่เขา Connect แล้วเป็นแบบไหนนะครับ ดูไฟสีนะครับเวลาที่ผมเปลี่ยน นี่เป็นสีเขียวนะครับ A เป็นสีเขียว B เป็นสีเหลือง นะครับ C เป็นสีแดงนะครับและ D เป็นสีม่วงนะครับผมเซต preset ไว้4 อันนะครับใครที่มีนะครับ nu-x นะครับ mighty air mighty air ก็จะมี ตัวนี้นะครับเป็น wireless ที่จะ connect กับตัวตู้นะครับ ได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายแจ็คให้ยุ่งยากนะครับนั่งซ้อมแบบเพลินๆนะครับมีตัวนี้ Mighty Air กับตัวนี้ m-vave chocolate นะครับ คุณก็สามารถที่จะนะครับใช้ footswitch นั้น สั่ง นะครับเอฟเฟกที่เรามีโดยที่ไม่ต้องไปกดหน้าจอผ่านแอปนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปกดหน้าจอผ่านแอปนะครับเราก็จะได้นะครับในสิ่งที่ เราต้องการเลยนะครับต้องการเป็นเสียง clean นะครับผมตั้ง A ไว้เป็น clean นะครับ B เป็น overdrive นะครับ B เป็น overdrive C เป็น distortion นะครับ D เป็น slow แล้วแต่ว่าเราจะตั้งแบบไหนนะครับวันนี้ขอบคุณกับทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับ ท่านที่มีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับราคาต่ำกว่าพันนะครับลองหาดู ขอบคุณครับ